สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำสกิล Summoner Level สองร้อย กันค่ะ เริ่มแรกนะคะก็ให้เรามาที่ท่าเรือสปากัสนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ร้านเหล้าผีเสื้อสายลุงนะคะ แล้วก็มาหาคนที่ชื่อว่าเลเวีย กดเรียนรู้สกิลแล้วก็ให้เรากดรับเควสที่ชื่อว่า Battle Tuning ค่ะ พอกดรับเควสแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำเควสกันเลย ก็ให้เรานะคะออกมาจากร้านเหล้านะคะ ต่อไปนะคะก็ออกทางวาร์ปซ้ายของเมือง แล้วให้เรานะคะตีแรปเตอร์ห้าสิบตัว พอครบแล้วนะคะ ก็ให้เราวาร์ปไปที่ทะเลทรายเอรินดัน แล้วออกวาร์ปทางซ้ายบนนะคะ พอมาถึงทุ่งราบโนทูนะคะ ก็ให้เราออกวาร์ปซ้ายบน แล้วก็พอมาถึงเทือกเขาโกลกนะคะ area หนึ่งก็ให้เรานะคะตีฟลุก เพื่อที่เราจะเอาน้ำมีชีวิตห้าสิบอันนะคะ พอครบแล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่เทือกเขาโกลก area สองหรือสามก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการตีปลาไหลบินนะคะ ที่ชื่อว่ากาคิเล เพื่อที่เราจะเอาใยฝ้ายเนื้อนุ่มห้าสิบอันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ น้ำมีชีวิตกับใยฝ้ายเนื้อนุ่มนะคะ สามารถดรอปจาก monster ตัวอื่นได้นะคะ แต่ว่าที่เรามาที่นี่นะคะ ก็เพราะว่า map มันเชื่อมต่อกันเนาะ ก็คือ map ที่ดรอปน้ำมีชีวิตกับ map ที่ดรอปใยฝ้ายเนื้อนุ่มอะค่ะ มันเป็น map ที่ต่อกันนะคะ แล้วก็เป็นทางผ่านไปบอสซิมแครกเกอร์ด้วย เราก็เลยเลือกที่จะมาดรอปที่นี่นะคะ โอเคค่ะ พอเราได้ใยฝ้ายเนื้อนุ่มครบแล้วนะคะ เราก็จะออกไปอีก map หนึ่งนะคะ ก็จะถึง map ของบอสซิมแครกเกอร์ ก็ให้เรานะคะตีบอสนี้เลยค่ะ พอตีเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับไปส่งเควสกับเลเวียได้เลย พอส่งเควสแล้วนะคะ เราก็จะได้คำสั่งเตรียมตัวมา ซึ่งสกิลนี้นะคะ ในขณะที่เราเริ่มต่อสู้หรือว่า summon ของเรานะคะ ไปตี monster เราตอนนั้นนะคะ เราไม่มี Command Area อยู่นะคะ สกิลนี้นะคะจะทำให้ Command Area ของเรานะคะ เปิดใช้งานอัตโนมัติเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ